โอ้ยรายจ่ายเดือนนี้แหม มันคือบ่บาลานซ์กับรายรับเนาะ <laughs> ตายตายตายเงินแฮ่งบ่มีสิใช้อยู่
อ้าวสวัสดีเพี้ยน
เอามาไหนเสร็จ
โอ
บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานติมื้อนี้
้ย
ไม่หยังเป็นหยัง
เซ็งเว้ย
เซ็งหยัง
เซ็ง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 ลูกมันยังเซ็งนี่แหละ เซ็งลูกเซ็งเมียด้วยเลยนี่
โอ้ยเฮากำลังนั่งเซ็งอยู่ผู้เดียวนี่มันมีปัญหาหยังกระดอกกระเดี่ยแท้ชีวิตนี่
บอกก็บอกเถอะ อันเมียนี่นะ
เรื่องเมียอีกแล้ว
แมน
โอ้ยปัญหาโลกแตก โอ้เรื่องเมียเสียสุขภาพจิต
ขอเงินมันก็ขอยากยาก
บ่
ย่ำให้มันก็ให้หน่อยๆห่วย
ให้เท่าใดตัวขอเท่าใดหมื่นหนึ่งบ่
มันก็บ่ปานนั่นล่ะ แต่มันให้หน่อยให้แล้วมันจม
อืม
สำคัญคือมันจมนี่แหละ
เฮ้ยก็ธรรมดาแล้ว
หาลังเทื่อคุณจะ งัดทางงัดทองหน่อยมันจะบาดอยู่หาลังเทื่อ
กล้าบ่ล่ะ
ห่วยเอาแน่อยู่เด้หาลังเทื่อก็ได้
โอ้ยปัญหาเดียวกันเพื่อนเอ้ยมื้อเช้านี่เห็นบ่นี่เอาเฮ็ดรายจ่ายเอาขอเมียเติม
เป็นหยัง
2,000
มันให้20,000ติ
โอ้ยบ้าติให้200
เนี่ยฮะนะ
เออ
มันก็คือกันแท้สองคนนี่
200เฮาสิไปพอใช้หยังย่างออกจากปากซอยเบิดแล้วค่ากับแกล้มบ่ฮอดโตซ้ำ
ห่วย
โอ้ย
บัดสิว่าไหม
ซิ่งเว้ามาซิ่ง
คือกันเลย
จังได๋
สองคนนี่คือกันเลย เอาจังซี่
เอาเลย
กระโดดกระเดียอะไรหาแม่มันสมัยสบ่เมียนี่ฮะ
สิดีบ่
ห่วยอยากเอาแน่อยู่เด้คำมันเบายากปานนี้
ค่าดองแพงเด้
จังใดล่ะเบิ่งตัวขึ้นเบิ่งตัวขึ้นเบิ่งหวน
อืม
เวียกกับเฮาเป็นเฮ็ดบ่
อืม
หน้าแลหน้าดำตากดอกตากแดดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักหนาเฮาก็สู้
อืม
เพื่อสิได้เงิน แทนที่สิได้เงินได้เงินมาแล้วสิได้ใช้เงินแบบสะดวกสบายแน่
อืม
มันเก็บมันกำไว้ขอบัดทีนี้ก็พอปานว่าขอทานขอก็ขอยาก ตัวว่าจังได๋ซั่น
โอ้ยใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น เมียดีๆคือเมียโตมันหายากคือหยังดิ
เอ้าติ
จมก็เก่ง
ห่วย
ด่าผัวก็เก่ง
ห่วยมันบ่แม่นแล้วนั่นน่ะ
ระเบียบจัด
เออว่าอยู่อันนี้
ขี้ถี่ก็ขี้ถี่ อนามัยปานนั้นโอ้ยรักษาไว้เพื่อนรักษาไว้เมียดีๆดี
ดีบ่นี่ คันดีตัวเอาอยู่บ่ล่ะ
เว้ย
เขาสิยกให้
หาเว้าไรหมอนี่
เว้ามาละเซ็งเว้ย
สร้างว่า สิหายกเมียให้หมู่ให้พวกปานพระเวสสันดรเอาโลด
ห่วย คนเฮา มันเป็นไปเบิดทั่วแล้วบ่แม่นเฉพาะนี่เด้
ยังอีก
บ่แม่นเฉพาะว่าสิยกเมียให้เด้
ยังอีกบ่นี่
สนใจอยู่บ่
โอ้ยเว้ามากก่อนนะ
นี่
โอ้ย
หลายธนาคารอยู่หลายร้านอยู่เอาอยู่บ่เขาสิยกให้
เอากองไว้ละเพื่อนเอากองไว้ละสละสิทธิ์
สารสิทธิ์บ่
สละสิทธิ์แต่นี่ยังบานอยู่นี่หัวเฮานี่
นึกว่าตัวสิเอา
โอ้ไหวเอาไปเลยเอาไปเลย
เออ บ้าเอาเงิน
จั่งใด
เว้าก็เว้าเถอะวะ ในเมื่อมันขอเงินยากปานนี้เมียน่ะ เฮามาวางแผนเถอะวะ
ฆ่ามันบ่
ก็บ่ละ
เฮ็ดจั่งใดซั้น
วางแผนปล้นมันนี่
เฮ็ดจั่งใดสิได้เงินติ
ที่แน่ๆสำคัญน่ะเงินน่ะมันพกอยู่แล้ว
โอ้ยมื้อเช้าเมียเราก็ไปตั้ง20,000พู้นเดะ
เมียข่อยมันก็พกมักพกเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่กระเป๋ามันใส่ตลอด
ใส่กระเป๋าเงิน
กระเป๋านี่กระเป๋าเสื้อผ้านี่
เมียเราคือกัน
มันมักใส่แต่ว่ามัน
ใส่กระเป๋าหลัง
บ่ เอาสิเป็นหยังในมือเขาขอมันยากปานนี้ ปล้น
เว้ย เอาว่าอาชีพเก่าเราเลิกลาไปแล้ว ปล้นเมียโอ้เสียศักดิ์ศรีเด้เพื่อน
แต่ว่าตรงเนียน
เฮ็ดจั่งใด
เขาฮู้อยู่แล้วว่าเงินอยู่นำมันแม่นบ่
แม่น
มันบ่ให้ด้วยดีๆมันต้องเจอของ
เว้ยมันก็จำเราได้คือเก่าตั่ว
บ่ได้ถ้าเฮา เนียบเนียน
เฮ็ดจั่งใด
หนึ่งอย่าให้มันจำหน้าตาเฮาได้
โอ้
แม่นบ่เฮาต้องปลอมแปลงหน้า
ไปศัลยกรรมติ
บ่ละ ใส่โม่งใส่แว่นตาใส่หยังเข้าไป
เออ
แม่นบ่สำคัญที่มันจำเฮาได้เลยแหละสองเสียง
เสียง
อย่าให้ได้ยินอย่าให้เสียง มันฮู้ว่าเป็นเสียงซุมเฮา
เราต้องไปผ่าตัดกล่องเสียง
บ่
เราถึงเวลาเราต้องเฮ็ดแล้วเพื่อนเพราะว่าหยัง บักโจ้มันนำเราหนีซุมื้อ
2,500มันก็ทวงเฮาแล้วค่าไก่
2,500จั่งใด
มันสิปานนั้นจังสิขอได้2,500
ว่างหั้นมันไปจีบสาวให้เรา มันสิเอาอีกนำอีก2,500เป็น 5,000 แล้ว
เป็น 5,000 โอ้ลืมมันเอาอีก5,000
อายคือหยังมันมาถาม
เอาฉะนั้นแล้วนี่เฮามีแผนการอย่างนี้แหละเอาตกลง
เอาจั่งใดเอาเถอะ
แผนการสุดๆที่เฮาเฮ็ดไว้นี่แหละวางไว้นี่
เรื่องซัวเรายกให้โต เอามื้อนี้บ่
แต่ว่าเฮาช่วยที่สุดเด้
เราสิไปหาหยังมาปล้นเขาวะ
ที่สำคัญ
หนังสติ๊กแล้ว
คือปล้นด้วยความละม่อม
เอ้าไผล่ะ
มันย่านอยู่แล้วมันย่านซุมเฮาอยู่แล้วมันย่านโจรอยู่แล้ว
เอาละม่อม ตัวสิเอาละม่อมมาปล้นซอยเราติ ไป
เตรียม
จัดการแยกๆไปหา
เอามื้อนี้ละ
เอามื้อนี้เลยบ่
เอามื้อนี้ละโอ้โหอยู่แล้วมันพานไปร้านเดียว
มันไปไสมื้อนี้มันไปไสมื้อนี้
มันบ่อื่นดอกมันไปเมื่อไปดอก ร้านนั่นละร้านจันดาวนั่นละ
โอเคไปเพื่อน
บ่เหลือละโอเคโอเคไป
ไป ทิ่มมันนี่ไว้ก่อนนี่
เอาจริงกูปล้นจริงละมื้อนี้ปล้นเมียนี่
เดี๋ยวดับไฟก่อนดับไฟ
อะ
ดับไฟ
ไหนล่ะ
ไปออกไป
สวัสดีค่ะ อาจารย์
อ้าวสวัสดีเจ๊กวางและเจ๊ทั้งสองคนด้วยเด้อ เอ๊ะพากันมาอย่างน้อบาดตานี่ เบิ่งเจ๊สองคนนี่หน้าตามองๆเศร้าๆสงสัยจะมีคอแล้วเด้อบาดตานี่
เห็นไหมเจ๊บอกแล้วว่าอาจารย์ขนาดนั่งหันหลังอยู่ยังมองแม่น
เราคือสิแม่นคักแท้
อีหลีหั้นแหล้ว อาจารย์คะ มื้อนี้พวกหนูมาหาอาจารย์ก็ว่าสิมาเบิ่งดวงนำอาจารย์นี่ล่ะค่ะ เห็นเจ๊กวางบอกว่าอาจารย์เบิ่งโมแม่นแม่น
เอาพากันยกมือขึ้นลองเบิ่งดู โอ้ยมันสูงโพดเอาลงมาอีก เจ้าสองคนนี่กำลังจะมีขอเด้อแต่ว่ามีขอกับคนใกล้ชิด
ว้ายคือว่าจังสันล่ะ แกไปใจก่อนเจ้ายับไปเจ้ายับไปใกล้คอยไปที่นี่ก็
โอ๊ย เคาะอะไรมันจะเร็วขนาดนั้น เซ็ง
มันบ่แม่นคนใกล้ชิดแบบนี้ หมายถึงว่าคนใกล้ชิดน่ะคือสามีเจ้านั่นล่ะ
เห็นไหมเจ๊ก็ซวยเลย
ปาดโทผัวนี่บอกค่ะสิเอาคอมาให้สิเฮ็ดจังไดล่ะค่ะอาจารย์
บ่ต้องเฮ็ดอีหยังดอกงานนี้เจ้ารับเคราะห์เต็มๆ
โอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เจ๊กวางน้องบุ๋ม
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงหลายดอกข้อนี้อยู่กับเฮาบ่ได้ด่วนดอก
อาจารย์มีของดีให้พวกหนูบ่ค่ะ
ของดีก็พอมีอยู่เด้อ แต่ว่าให้พันพากันรักษา แล้วก็อากาศไหว้ขอพระขอเจ้าให้ปกปักรักษาคุ้มครองภัย คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเคราะห์นั้นก็จะหายไปเอง
ป๊าดเขาได้ของดีแล้วบัดนี้ เบิดเคราะห์เบิดโศกคักๆบัดนี้ปะเฮาเมื่อปะ
อาจารย์คะตกลงอาจารย์จะไม่หันหน้ามาให้พวกเราเห็นหน้าหน่อยเหรอคะ
โอ้มันบ่ได้บ่ได้ช่วงนี้รักษาจำศีลอยู่รักษาหน้าอยู่ เพิ่งไปศัลยกรรมจากเกาหลีมาใหม่ๆแหม
อย่างนั้นพวกหนูขอตัวกลับก่อนนะคะอาจารย์
อ้าวสาธุสาธุเด้อให้เดินทางคลาดแคล้วปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงจากเคราะห์จากกรรมจากเวรสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จันเหยียดจันไรจงหายไปจากพวกเจ้าเด้อ
สาธุ
สุดยอดเลยอะโคตรแม่นเลยอะขนาดไม่หันไปมองยังแม่นขนาดนี้เลยอะยังดูดวงเขาได้อีกอะ
โอ้ยแบบนี้มันของเด็กๆไม่เห็นหรือไงกระจกนั่นเนี่ย ส่องทะลุข้างหลังเลย สุดยอดไหมล่ะ
เฮ้ย เมื่อยเด้ โอ้ย มือนี่คือเป็นสีแปลกๆเฮ้ยล่ะ
จังหวะ
เอาคือได้มานำกัน ยางมานำกันมาปานเป็ดหน่อยเอาโหลดมาเด้
เจ๊อะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเจ๊พาสองคนเนี้ยพี่บุ๋มแล้วก็พี่กุลอะไปหาพระอาจารย์มา
หมอดูเพิ่นน่ะแม่นแม่นเลยน้องจันดาว
แล้วหมอเพิ่นว่าจังใดล่ะ
เพิ่นบอกว่า เฮาสองคนน่ะเนาะพี่กุลเนาะจะได้เคราะห์จากคนใกล้โต คนใกล้โตคนนั้นก็คือเป็นผัว
ผัวสองคนนี่บ่
แม่น
ยับออก จริง หยุดเดินไปจริง ดู ที่สำคัญมือนี่ คน มีให้ไม่เงินออกมา อย่าติงอย่าต่อต้านขัดขืน ต่อย
มีเงินอยู่บ่มีเงินอยู่บ่
หมอไม่สองคนมาน้องนี่สองคน
ฮะ
สองคนนี่
ไป
สองคนสองคน เขียน
เอาจับไว้
เดี๋ยวหันหน้าชนกัน หันดังชนกัน โมแมน หันดังหันดัง
หันหลัง
หันหลังเอาหันหลัง
เอามัดเจ้าของ
เอามัดอีก
มัดให้แน่
บ่มัดบ่ได้บ่
มัดบ่เป็นมัด
เอาอีละมัดโจรสิยิงเฮา
ยิงขี่แตกนะ
โจร250ให้มัดเองพร้อม
มาเลยมาเลยมา ลงไปมาคนนี้มา โอ้เป็นตะแม่คนนี้คนนี้เป็นตะแม่คนนะ อย่าเตียวนะ
ถูกไปคอยแล้ว
อย่าเฮ็ดหยังเจเด้อ
มากัน
มาเอามัดร่วมกัน
เอาเจเอามันสิยิงเฮา
เอาไหมเอาไหม
ผมลงไป ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ไหมน่ะ เดี๋ยวตุ๊กติ๊ก รู้เขียน มากันดูคน เดี๋ยวลูกหมู เอาน้ำนี่
มา
เดี๋ยว
โอ้ยเจ้าเลย
มื้อนี้ก็เป็นคุ้นๆวะ
เฮ้ย เงินมันอยู่นี่ มาคนทำไมมา มา เอาเลย นั่งขึ้น โอ้ยคนหมด โอ้
เอาไอ้เสิร์ชไอ้หวนเจ้าพากันซ้อมละครติ
แม่นบ่โจ้ใจเบิ่งดู ไอ้เจิดบุ๋มเบิ่งดูบุ๋ม
ไอ้หวน
อ้าวเบิ่งดูปืนกับปืนกระดาษเบิ่งดูนี่
เอามาจะใส่นี่
ค่อยนี่นะให้เราสองคน ไปซ้อมละครตอนรับพระป่า
ไอ้เจิดเจ้าก็เฮ็ดจังซี่คอยละหายใจเบิด
เห็นไหมอาจารย์ทักแม่นจริงๆด้วยว่าจะได้เคาะ
เคาะอีหลีเจ เคาะหัวนี่เต็มๆเลย
บักโจ มึงมาอย่างงามนี้